น้ำมันเนี่ยหายไปน้อยมากๆนะครับนี่น่าจะประมาณครึ่งลิตรได้โดยประมาณนะ สีน้ำมันสวยมากๆครับสีน้ำมันเห็นไหม เดี๋ยวผมให้สตาร์ทเครื่องดูก่อนว่า เครื่องเนี่ย ทำงานปกติไหม สวัสดีครับผมตาล เอ ซี เอส ครับ หลายคนสงสัยน้ำมันเครื่อง RAVENOL ตัว RACING GRADE สามารถใช้กับรถบ้านได้ไหมเดี๋ยววันนี้เรามาดูผลกันครับ Toyota Soluna รถบ้านใช้งานนะครับแล้วผมใส่นะครับ RAVENOL นะครับ Racing Grade อาร์ ยู พี ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ ตัวนี้ใช้สำหรับแข่งขันเลยนะครับเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ รถคันนี้นะครับวิ่งไปนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตรนะครับซึ่งเรามาเทียบกับแท็กนะครับผมเปลี่ยนไปนะครับเมื่อวันที่สองสิงหาคมสองห้าหกหกนะครับ อยู่ที่ สามแสนหนึ่งพัน เท่ากับว่ารถคันนี้นะครับใช้น้ำมันเครื่องไป หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตรแล้วนะครับเดี๋ยวตามมาดูเนื้อน้ำมันกันครับว่าเป็นยังไง ตามมาครับเราจะดูก่อนนะครับว่าน้ำมันเนี่ยมันหายไปเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับน้ำมันเนี่ยหายไปน้อยมากๆนะครับนี่น่าจะประมาณครึ่งลิตรได้โดยประมาณนะ สีน้ำมันสวยมากๆครับสีน้ำมันเห็นไหม รถวิ่งไป หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตรนะครับ มาดูกันเนี่ย นะครับสีน้ำมันสวยมากๆนะครับเดี๋ยวผมให้สตาร์ทเครื่องดูก่อนว่า เครื่องเนี่ย ทำงานปกติไหมเดี๋ยวเรามาดูกันครับสตาร์ทเลยครับ ยังไงครับ ครับวันนี้ผมก็มาสรุปให้ดูนะครับน้ำมันเครื่อง RACING GRADE ในการแข่งขันนะครับตอบโจทย์รถบ้านได้ไหมวันนี้เราเห็นกันแล้วนะครับใช้ไป หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย แปดสิบแปด กิโลเมตรนะครับเครื่องยนต์เงียบกริบนะครับเนื้อน้ำมันเครื่องดีนะครับพี่ๆท่านไหนถ้าสนใจนะครับน้ำมันเครื่อง RACING GRADE นะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์ สามสิบ หรือ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เรามีครบนะครับรถบ้านนะครับที่อยากจะใช้น้ำมันดีๆคุณภาพสูงนะครับ RAVENOL ตอบโจทย์ครับวันนี้นะครับ พบกันใหม่คราวหน้าวันนี้สวัสดีครับ